สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิววัดใหม่ไปห้วยนะคะ นี่นะคะ เรากำลังเดินไปค่ะกำลังเดินไปดูวัดอะไรนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไปเรื่อยๆเลยไป เดินนานจัง นี่นะคะคือน้ำตกค่ะที่วัดใหม่ไปห้วยเพิ่งสร้างเสร็จไปนะคะ สวยมาก ความจริงคือสวยเลิศแมนแตนเลยค่ะอากาศที่นี่ร่มเย็นเป็นสุขมากเลยค่ะน่ามาเที่ยวนะคะ ทุกคนมาเที่ยวได้เลยนะคะ นี่นะคะคือวิหารพระอุปคุตมหาเถระนะคะ
ดูเหมือนภายนอกกำลังปรับปรุงก่อสร้างให้มันดีขึ้นนะคะ ก็น่าจะอีก สองสาม เดือนถึงจะเสร็จค่ะ ส่วนเราไปดูกันที่ต่อไปเลยค่ะ
แล้วตรงนี้นะคะคือน้ำตกที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะคะ ไปที่ต่อไปกันเลย
ข้ามสะพานไปนะคะ ข้ามสะพานไปเลยค่ะ
อ้าวสมาร์ทโฟนหาย
ข้ามสะพานนี่คืออันนี้คือกำลังไหว้พระค่ะหัวขาดไปหนึ่ง
ทำทรงไหว้พระบ้าค่ะ
ก้มแล้วค่ะทำทรงมากแต่ความจริงคือแค่
กราบอย่างเดียว
เอ้ยอย่าเพิ่งเถียงกันได้ปะ ต่อไปนะคะจะไปที่ต่อไปกันนะคะนี่คือเรากำลังขับรถไปที่ต่อไปนะคะ
เนี่ย
คือขี่รถไปเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวเราออกเขาจะไปถ่ายคลิปที่เดิมโอ้ย
โอ้ยเพื่อนเลิกเถียงก่อนอันนี้เราขี่รถไปเรื่อยๆค่ะเลี้ยวแล้วค่ะ
เลี้ยวแล้วค่ะ
นี่นะคะคือนี่คือเจดีนะคะ นี่นะคะคือเจดีพุทธรัตนะนะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูสวนอนิโคกันนะคะ อันนี้พวกเราเข้ากันมาแล้วนะคะ
อากาศคือร่มเย็นเป็นสุขมากค่ะ
ทำไมเดินช้าจังวะ
ค่ะ ก็จะมีเพื่อนๆที่แบบเหมือนเด็กน้อยก็จะไปหาอะไรเล่นนะคะ
อันนี้คือพูดใส่ไมค์ก็ไม่รู้คือพูดอะไรบ้างนะคะ คือเอาเสียงเข้าคลิปไม่เป็นค่ะ นี่นะคะสวนนิโคค่ะ มีป้ายบอกแล้วก็วัดใหม่ไปห้วยนะคะ
บรรยากาศคือดีค่ะ ทุกคนต้องมาเที่ยวนะคะ
นี่ยิ้มแฉ่งไปหนึ่งปุ๊บคือเล่นของเล่นไปอีกค่ะยิ้มสองนิ้ว หมุนไปค่ะ
เออ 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 เลิศ เออ
พอรู้ว่าเปื้อนปุ๊บลุกเลย นี่นะคะ ต่อไปคือเราจะมาดูตรงที่ให้อาหารปลาแต่ว่าน้ำมันท่วมเราเลยไม่กล้าขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็จะไปดูที่ชมวิวกันค่ะ ขี่รถดูขี่รถปลุ้นๆ อันนี้รถสามล้อ นี่นะคะมันท่วมนะคะ ทุกคนเห็นไหม ต่อไปกำลังขึ้นแบงค์บนนะคะ มันน่ากลัวมาก แดดร้อนก็ร้อนคือเสียวไส้มากเดินอะ
คือไม่รู้มาทำอะไรนะคะ ก็คือต้องต้องขึ้นไปอะค่ะ มันจะเป็นค่ะ
ตอนขึ้นคือเสียวไม่ไหวมากแม่ เสียวท้องน้อยที่สุด
ปวดขามากค่ะ
สูงมากและชันมาก
หมายถึงอะไร ฉันฉันรักเธอเหรอ
บันได ให้เราขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน
ก็จะเห็นดากใครคน
โอ้มันมีพญาพญานาคอยู่ข้างๆนะคะ
อันนี้คือแบบ
กำลังเลื้อยขึ้นไปเหมือนกันค่ะ
<laughs> ตอนนี้คือเริ่มทนไม่ไหวนะคะ คือช้าละช้าละ
เออช้าเดินไม่ไหวค่ะ
นำแล้วค่ะนำแล้ว
เริ่มละ เริ่มไม่ไหวละ <laughs> ต่อไปแล้วอยู่บนสูงที่สุดของวัดเลยนะคะ คือถ่ายวิวมาทุกคนดูคือสวยมาก จะบอกให้
จะบอกใคร
สวยแล้วคือขาลงคือไม่ไหวเลยมากแม่
ขาลงด้วยขาสั่นยิ่งยิ่ง
นี่คือแบบจำลองของวัดใหม่ปลายห้วยนะคะ มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ในวิดีโออาจจะไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เพราะมันเป็นเพียงแบบจำลองเท่านั้นค่ะ
นี่คือรูปแบบจำลองเจ้าชายสิทธัตถะแรกประสูติเดินได้เจ็ดก้าวค่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือรูปปั้นพระชำระหนี้สงฆ์นะคะ มีหลากหลายรูปปั้นเลยค่ะ ที่เพื่อศึกษาได้นะคะ
ถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่วาจา ไม่ได้มุสาวาทาที่เอ่ยวาจาว่ารักออกไปคำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจเพียงพริบตาที่ข้านามาจะอยู่แห่งใดจะไกลฟ้าหรืออยู่แห่งไหนก็จะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนาน แม้ฝุ่นเท่าธุลีจะร่วงโรยทับถมใส่ ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโปรย ทุกครั้งไป แต่จะเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันเคยเขียนเอาไว้ ไม่แปลเปลี่ยนเลย ครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เหนือความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรักเสมอ มอบความรัก